ไปขายหมากต้องหมากลำไยท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมสบายดีมื้อนี้ มื้อนี้เนาะจะไปขายหมักต้องเนาะท่านผู้ชมขายหมักต้องหมักลำไยเนาะเต็มรถเลย เดินทางไปน้ำกันเลยเนาะ
โดยเฮาไปเนาะไปขายหมากต้องกับหมากลำไยนำกันเลยเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าก็จะขับรถเนาะ พาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศเนาะ เขตนอกเมืองเนาะถนนหนทางเนาะที่จะเดินทางไปขายหมากต้องและหมากลำไยนั่นเองเนาะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนาะช่วงหน้าฝนเนาะต้นไม้ใบหญ้าก็จะเป็นสีเขียวงาม เนาะมื้อนี้เนาะท้องฟ้าแจ่มใสเนาะแดดดีเนาะ ก็เก็บภาพไว้เบิ่งนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะเก็บภาพไว้เบิ่งเนาะอนาคตข้างหน้าบางเทื่อแถวนี้อาจจะ เจริญก้าวหน้าเนาะเฮาก็เก็บไว้เบิ่ง ในอนาคตเฮาก็บ่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวใดเนาะ เฮาก็จะมีการเก็บไว้เนาะ เพราะว่าถ่ายไว้ในโทรศัพท์มันเมมก็จะเต็มเนาะเฮาเอามาอัปโหลดไว้ในช่อง YouTube ของเฮา เฮาสามารถที่จะเบิ่งได้ตลอดเนาะเก็บไว้ได้โดนพู้นแหละเนาะ เดี๋ยวมีการพัฒนาเจริญก้าวหน้าไปเฮาซอกมาเบิ่งก็พอได้เบิ่งอยู่เด้เนาะ เส้นทางนี้เนาะเส้นทางนี้เฮาขี่ไปนี่แม่นมันสามารถซอด ไปฮอดเส้นทางที่สิบสามใต้ เนาะเส้นทางนี้ ไปได้คือกันเนาะจากบ้านสาวลาวมานี่ก็ ประมาณ หลายกิโลเติบอยู่ท่านผู้ชม <laughs> เนาะ ก็เคยถ่ายอยู่แต่ก็บ่ได้ถ่ายหลายเนาะถ่ายตอนฤดูแล้งพู้นแหละบัดนี้ถ่ายมาถ่ายฤดูนี้เนาะ ก็ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ไปขายหมากต้องเทื่อนี้ก็ หมากลำไย เนาะพอได้เงิน <laughs> โดยทางชื่อหั้นแม่นไป เอ่อ โรงเรียนเกษตรศาสตร์เนาะ โรงเรียนเกษตรศาสตร์หรือว่ามหาวิทยาลัยหั้นแหละเนาะ วิทยาลัยเกษตรศาสตร์นาบงเนาะ นาพอกเนาะ ไปทางเบื้องขวาแม่นทางที่เราจะไปขายหมากต้องหั้นแหละเนาะ แต่ว่ามันไปฮอดทางนี้แม่นสามารถไปฮอดทางเลขที่สิบสามใต้นั่นเองเนาะ นี่แหละเราก็ขับรถไปนำกันท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ บรรยากาศฤดูฝน โอ้ย เขียวงามขนาดเนาะ เส้นทางนอกเมืองก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ เราถ่ายเก็บไว้เนาะ อนาคตเอออาจจะพัฒนาเป็นทางคอนกรีตหรือเป็นแนวใดเนาะ เราก็พอได้กลับมาเบิ่งอยู่เด้เนาะ ทางนี้ก็แม่นทางอันที่ว่าไปโรงเรียนเกษตรศาสตร์เมื่อกี้นี้ทางนั้นไปฮอดพู้นไปซอดไปไปทางนาขามนาไปนางมนาตาลก็ได้ว่าซั่นนี่เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าข้าพเจ้าก็บ่ทันได้เคยไปจักเทื่อเนาะ บ่ได้เคยไป เพิ่นว่ามันไปฮอดว่าซั่นนี่ อันนี้แม่นร้านขายประเภทมัก เอ่อ เครื่องเครื่องปลูกของฝัง แต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นปิดเนาะ เลยอันนั้นเลยบ่ได้พาท่านผู้ชมเบิ่งแวะเบิ่ง ฟ้าวไปขายเครื่องแดง <laughs> บ่ได้แวะ เดี๋ยวเราไปนำกันเลย รับชมบรรยากาศนำกันเลยเนาะ บรรยากาศ เอ่อ ธรรมชาติเนาะ เขตนอกเมืองท่านผู้ชม โดยเราจะเลี้ยวเข้าห้อมนี้เนาะเพื่อเข้าไปในหมู่บ้านเนาะ เข้าไปอีกหมู่บ้านเนาะ เข้าไปประมาณสองกิโลเมตรเนาะจึงฮอดเนาะสองกิโลเมตร เนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศถนนหนทางเนาะที่จะเข้าไปในหมู่บ้าน ที่จะไปขายหมากต้องหมากลำไยเนาะ เอ่อ ระบบเส้นทางก็สิเป็นดินแดงเนาะ เป็นคมเป็นหยังแด่เนาะ ก็ถ่ายเก็บไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ่ายเก็บไว้เนาะ เพื่อว่าเนาะอนาคตข้างหน้าเนาะ อนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นทางปูยางหมดเลย หรือว่าเป็นคอนกรีตเนาะ เราก็บ่รู้อนาคตข้างหน้าเนาะ แน่นอนแหละเนาะ ต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะ เราก็ถ่ายภาพบรรยากาศธรรมชาติเนาะ ทาง เป็นดินแดงแบบนี้ไว้ ต่อไปเป็นแบบพัฒนาแล้วเราสิบ่ได้เห็นได้ทางแบบนี้นะเนาะ ก็ยังพอได้กลับมาเบิ่ง เนาะ ข้าพเจ้าก็เลยว่าเอออัป เป็นคลิปเป็นวิดีโอเอาไว้ เพื่อว่าอนาคตเราจะ ยังเบิ่งเปรียบเทียบกันเนาะว่า โอ้ สมัยนั้นเป็นทางดินแดงเนาะ โอ้ สมัยนี้เนาะเป็นทาง ปูยางบ่หรือว่าคอนกรีตแล้วเนาะ ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆบ่ได้หยุดเซาเพียงเท่านี้ซี้นะเนาะ เราก็ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกไว้เบิ่ง หั้นแหละบรรยากาศธรรมชาติบ้านๆ ต่อไปบ้านเราเจริญรุ่งเรืองเราก็สิได้มาเบิ่ง โอ้ แต่ก่อนทางนี้นะเป็นดินแดงได๋ ซี้นะก็มีอันให้เบิ่งเนาะ ประมาณนั้นแหละเนาะ ก็บรรยากาศบ้านๆของเราเนาะ ธรรมชาติบ้านนา เนาะ ถ่ายเก็บไว้ให้คิดฮอดคิดถึงหั้นแหละ เราไปนำกันเลยท่านผู้ชมเนาะ ใกล้เข้าละเนาะ ใกล้เข้าไปฮอดในหมู่บ้านแล้วเนาะ มาฮอดในหมู่บ้านแล้ว มาฮอดแล้ว จะขี่ไปเฮือนพี่น้องเนาะ ไปเฮือนญาตินั่นเอง ไปพักผ่อนอยู่หั้นก่อนเนาะ ให้หายร้อนหายเมื่อยก่อนแล้วจึงไปเลาะขายหมากต้อง กะท้อนหั้นนะ และหมากลำไย อันนี้ก็ฮอดวัดแล้วเนาะ วัดของบ้าน เดี๋ยวจะโค้งไปนี่ แล้วก็เอาบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมเนาะ ถ้าว่ามักนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ้านสาวลาว Channel ได้เด้อเนาะ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาพอเท่านี้ก่อนเนาะ ก็ใกล้ฮอดเฮือนบ้านอาแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวจึงมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเนาะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ